ตอนนี้เราอยู่ที่ออฟฟิศของ TCI นะครับ ซึ่งถือว่าเป็นซัพพลายเออร์ที่สุดยอดนะครับให้กับผลิตภัณฑ์ SOD ของเรา Superoxide Dismutase
เขาได้รางวัลเยอะไปหมดเลย ถือว่าเป็นมืออาชีพระดับโลก เป็นที่หนึ่งสุดยอดของโลก รางวัลดีๆของโลกเนี่ยมารวมไว้ที่นี่หมดละ แล้วความดีทั้งหมดพลังของรางวัลนี้เนี่ยกำลังจะส่งต่อให้กับพวกเรา Success More เพื่อสำเร็จยิ่งขึ้นยิ่งขึ้นไป เย้ Yes, we can.
และในตอนนี้ค่ะเราก็ได้อยู่กับผู้ที่เป็นจุดเริ่มต้นของผลิตภัณฑ์ SOD ประธานผู้ก่อตั้งบริษัท Success More นายแพทย์สุทวีเกียรติชวนันท์สวัสดีค่ะคุณหมอ
สวัสดีครับ
ค่ะ ก็อยากจะสัมภาษณ์คุณหมอค่ะว่าคุณหมอมีแรงบันดาลใจยังไงนะคะ ถึงได้มีผลิตภัณฑ์ SOD ขึ้นในวันนี้คะ
ครับด้วยความที่ผมเป็นแพทย์ พบเห็นคนที่เจ็บป่วยมาเป็นจำนวนมาก เดี๋ยวนี้คนป่วยเป็นโรคเนี่ยที่เรียกว่าเป็นโรคที่เกิดจากความเสื่อมของร่างกาย
ค่ะ
ไม่ว่าจะเป็นโรคมะเร็ง โรคเบาหวาน โรคความดันสูง โรคหัวใจ หรือโรคเส้นเลือดในสมองแตกตีบตัน จนเป็นอัมพฤกษ์อัมพาตดังนั้นเนี่ยถ้าเรารู้วิธีในการป้องกันโรคเหล่านี้ได้ ก็จะทำให้เราสามารถเนี่ยที่จะมีสุขภาพที่แข็งแรง แล้วก็ไม่ป่วยเป็นโรคพวกนี้ โรคพวกนี้เนี่ยทำให้คนเราเสียชีวิตจากโรคนี้เพิ่มมากขึ้นทุกวันทุกวันทุกวัน
ค่ะ
จึงเกิดแนวคิดว่าจริง ๆ แล้วโรคเหล่านี้เป็นโรคที่เราสามารถป้องกันได้
ค่ะ
และถ้าเราสามารถป้องกันได้ โอกาสที่คนจะเจ็บป่วยก็จะลดน้อยลง และสิ่งที่ทำให้เราป่วยเนี่ยค้นพบว่าสารอนุมูลอิสระที่เกิดขึ้นทั้งในร่างกายของเราเองก็ดี
ค่ะ
หรือจากสิ่งแวดล้อมหรืออาหารการกินก็ดี ที่ทำให้เราเจ็บป่วยเป็นโรคเหล่านี้ ดังนั้นถ้าเรามีสารต้านอนุมูลอิสระที่ดีๆสามารถที่จะป้องกันโรคเหล่านี้ได้
ค่ะ ค่ะ
ในรอบสิบกว่าปีที่ผ่านมา เรารู้แต่ว่าสารต้านอนุมูลอิสระเนี่ยก็คือสารที่ช่วยในเรื่องของการป้องกันสิ่งแปลกปลอม หรืออนุมูลอิสระที่เข้าสู่ร่างกายของเราได้
ค่ะ
เราก็จะเรียกว่า antioxidant แล้วเวลาวัดค่าก็จะวัดเป็นค่า ORAC score
อ๋อ
แต่ปัจจุบันนี้เนี่ยเอนไซม์ชนิดหนึ่งที่เรียกว่า SOD
ค่ะ
ซึ่งเจ้าเอนไซม์ตัวนี้มันสามารถที่จะป้องกันสารอนุมูลอิสระได้แรงกว่าสารต้านอนุมูลอิสระอื่น ๆ ที่เกิดขึ้นบนโลกใบนี้ จึงเกิดแนวคิดว่า SOD เป็นคำตอบในการป้องกันโรคที่ดีที่สุดในปัจจุบันนี้
ค่ะ
จึงเป็นที่มาที่ไปในการค้นหาว่า SOD ที่ไหนที่ดีที่สุดในโลก
ค่ะแล้วก็มาเจอว่าเป็นที่ประเทศไต้หวันใช่ไหมคะซึ่งเท้าความว่าประเทศไต้หวันเนี่ยถือว่าเป็นประเทศที่เก่งมากในเรื่องของการพัฒนาเรื่องเอนไซม์ใช่ไหมคะคุณหมอ
ถูกต้องครับ ถูกต้อง ค้นพบว่าที่ไต้หวันเนี่ยมีความโดดเด่นในเรื่องของการ มีเทคโนโลยีในการสกัดเจ้าเอนไซม์ SOD
ค่ะ
ที่ถือว่าดีที่สุดในโลก
โอ้
ดังนั้นเราจึงตามหา
ค่ะ
สุดท้ายก็ TCI บริษัท TCI ที่ได้พัฒนา SOD ที่เป็นเทคโนโลยีใหม่ และตอบโจทย์ความต้องการในเรื่องของการป้องกันโรคได้ดีที่สุดในปัจจุบันนี้
ค่ะ โอเคค่ะคุณหมอ นี่บอกเลยนะคะว่านี่เป็นจุดเริ่มต้นของผลิตภัณฑ์ SOD ยังตื่นเต้นแล้วนะคะ แล้วก็ถือว่าใครที่ในอนาคตจะได้ทานผลิตภัณฑ์ SOD เนี่ยถือว่าคุณเข้าสู่ในเรื่องของ healthy aging แล้ว แล้วก็จะได้ในเรื่องของการ
ถูกต้องสามารถชะลอความชรา
อ่า
ทำให้เรามีสุขภาพที่แข็งแรง
ว้าว
แม้อายุจะเพิ่มมากขึ้น
นะคะ
เพราะไอ้เจ้า SOD เนี่ยมันเป็นสารที่ร่างกายเราเนี่ยจะลดน้อยลงเมื่ออายุเพิ่มมากขึ้น
ค่ะ ค่ะ
ถ้าเรามี SOD อยู่ในร่างกายของเราที่มากเพียงพอ มันหมายถึงว่าเราจะมีอายุที่ยืนยาว
ค่ะ
ตอนนี้ผมอยู่กับคุณวิเวียนนะครับ ซึ่งเป็น Project Manager ของโรงงาน TCI นะครับ Uh, Vivian, after you get got the requirement from Success More to create uh, the SOD product, uh, what your uh, process to do that?
Okay, so as you know that S O D is actually really, really difficult to get a very high quality, I mean very high value of the S O D product.
Yes. Yes. Yes.
So T C I, we, we work really, really hard. We do a lot of research and we, we have to choose a lot of different vegetable and also fruits.
Yes. Yes.
And also, and then fermentation process is very important.
Yeah.
So that's why we choose a lot of different probiotic to do the fermentation.
Yes.
So right now, as you can see, the report of the S O D is tremendous high. You can see thirty milliliters contain a hundred millions of the S O D, S O D unit.
Yes.
It's actually quite high.
Yes.
So this is how we do. In the beginning, we choose different vegetable and also fruits from four seasons of Taiwan. You know, there is very distinct four seasons in Taiwan. So that's why the fruits and the vegetable, they are quite different.
Yes.
And so we choose the precious, um, the fruits and vegetable, and then we choose forty kinds of different probiotic,
Mm-hmm.
and we use very unique, uh, fermentation technique called biosymbiotic technique, which you can only find in Taiwan. But actually, this technique is sourced from Japan. But yeah, but we, um, we cultivate the, the, uh, technique, and then we grow into the S O D to, to the very, very high. Yes. So, um, we T C I really, really want to work with uh, Success More, so we can market this product, because you can find this is the best S O D product you can ever find in the planet.
Yes. Yes. Yeah, I, I trust in you that uh, it is very best, uh, best product from you.
Yes. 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 Yes, I'm excited too.
Yeah.
So we invite you to drink this product together with, with us, T C I and Success More.
Yes. อ่าตอนนี้เราได้รับคำยืนยันจากผู้ผลิตให้กับเราแล้วนะครับ ถึงความสุดยอดของ SOD
และตอนนี้ค่ะเราก็ได้อยู่กับ ซี อี โอ บริษัท Success More ค่ะ คุณนพกิจนิธิเลิศวิจิตรค่ะ สวัสดีค่ะคุณนก
ครับสวัสดีครับชนครับ
ค่ะ จากที่ชนทราบมาค่ะคุณนก จากจุดเริ่มต้นนะคะ รวมถึงกรรมวิธีนะคะที่พิถีพิถันของผลิตภัณฑ์ SOD เนี่ยนะคะ
ครับ
ก็ถือว่าทำให้เราได้ Product Masterpiece มาเลยนะคะ
ครับ
ก็เลยอยากจะถามคุณนกค่ะว่าคุณนกมีมุมมอง แล้วก็มีกลยุทธ์การตลาดยังไงค่ะ ที่จะขับเคลื่อนผลิตภัณฑ์ SOD แล้วก็ขับเคลื่อนความสำเร็จในการทำธุรกิจตรงนี้ก่อนค่ะ
โอ้เยี่ยมเลยครับ นี่ก่อนที่จะวางกลยุทธ์เนี่ยในฐานะเป็นนักการตลาดและนักกลยุทธ์ เราก็ต้องมองจุดเด่นของสินค้าตัวนี้ก่อนนะครับ
ค่ะ
เดินทางมาครั้งนี้เนี่ยสัมผัสแล้วก็พิสูจน์ทราบเลยว่าผลิตภัณฑ์นี้เนี่ยมีสามจุดเด่นด้วยกัน
อืมค่ะ
หนึ่งก็คือเป็นที่รวมของผลไม้ห้าสี ซึ่งถือว่าถ้ามีห้าสีครบเนี่ยก็ดูแลองค์รวมของร่างกายได้ครบหมดแล้ว
ค่ะ ค่ะ
ครับ จุดที่สองซึ่งเป็นจุดเด่นมากๆก็คือกระบวนการบ่มเพาะซึ่งใช้เวลายาวนานถึงหกเดือน หก เดือนนี้เนี่ยเป็นกระบวนการที่สามารถดึง SOD ออกมาในสภาวะที่ SOD แสดงประสิทธิผลสูงสุดเลย ก็คือการดูแลร่างกายมันก็สูงสุดไปด้วย
ค่ะ
และจุดเด่นที่สามคือกระบวนการเทคโนโลยีในการผลิตเนี่ยเป็นเทคโนโลยีที่ทันสมัยสามารถดูแลความสะอาด ความบริสุทธิ์ของกระบวนการบ่มเพาะ แล้วก็ผลิตภัณฑ์ที่บริสุทธิ์ได้ด้วยนะครับ เมื่อสามสิ่งนี้รวมกันเนี่ย
ค่ะ
ทำให้ SOD สามารถเป็นเขาเรียกว่าน้ำเอนไซม์ดูแลระดับฟื้นฟูเซลล์ระดับ ดี เอ็น เอ และสามารถได้รับการจดอย.เนี่ยในระดับของอาหารเสริมด้วย
อืม
ปกติถ้าน้ำผลไม้พวกนี้จะได้จดในรูปแบบของจุยส์เท่านั้น
ค่ะ ใช่
แต่ SOD เป็นระดับอาหารเสริมเลย
ค่ะ
เมื่อมันดีขนาดนี้นักกลยุทธ์ก็ต้องมองว่าแล้ว value มันคืออะไร คุณค่าที่ให้กับผู้คนคืออะไร คุณค่าถ้าสรุปเป็นคำสั้นๆ เรียกว่า healthy aging มันคือการดูแลสุขภาพองค์รวมตลอดอายุขัยที่ยั่งยืนนานของผู้คน
โอ้
นี่คือสิ่งที่เราส่งมอบออกไป
ค่ะ
เพราะมันดีขนาดนี้เราก็ต้องทำการบ้านหนักเรื่องกลยุทธ์ แน่นอนที่สุดว่ากลยุทธ์อันที่หนึ่งเนี่ยเป็นเรื่องของประสบการณ์ของผู้คนที่เกี่ยวข้อง ในที่นี้เราก็จะเริ่มต้นจากการคัดเลือกกลุ่มทดสอบพิสูจน์ทราบผลลัพธ์ผลิตภัณฑ์ หนึ่งร้อย ท่านแรก
อ๋อ
เพื่อให้พิสูจน์แล้วให้รู้สึกด้วยตัวเองสัมผัสได้จริงจากนั้นเข้าสู่กระบวนการบอกต่อ
ค่ะ
นี่เป็นกลยุทธ์ที่หนึ่งครับ กลยุทธ์ที่สอง การ พี อาร์ ประชาสัมพันธ์เพื่อให้ผู้คนรับรู้คุณภาพความดีของสินค้า SOD ตามสื่อต่างๆที่เป็นสื่อระดับพรีเมียมขึ้นมาละ เพื่อเราสามารถเปิดใจของคนกลุ่มระดับที่ดีขึ้นดีขึ้นทำให้ตลาดของพวกเราใหญ่ขึ้นนะครับ
ค่ะ
และกลยุทธ์ที่สาม เป็นกลยุทธ์ในการจัดงาน Expo การเปิดตัวสินค้าตามภูมิภาคต่างๆซึ่งเดี๋ยวทีมงานการตลาดก็กำลังศึกษาการบ้านนี้อย่างเข้มข้นอยู่นะ
ค่ะ
ซึ่งผมมั่นใจว่า เราพิถีพิถันทุกเรื่องตั้งแต่เดินทางมาที่นี่ เจอพายุไต้ฝุ่นยังไงเราก็บ่อยัก
บ่ยาก
คือสู้สุดชีวิตเพื่อให้ได้มาเยี่ยมชม จากนั้นกลับไปก็ทำการบ้านหนักในเรื่องของการเตรียม launching plan เปิดตัวยังไงให้มันมีพลังแบบ take off เหมือนเครื่องบินทะยานขึ้นสู่ฟ้าเลย
ค่ะ
แล้วมั่นใจว่า SOD นี่แหละ จะเป็นเครื่องมือหลัก จะเป็น Product Flagship หรือเรือธงที่นำพาพวกเราไปสู่เส้นชัยที่ยิ่งใหญ่ ในการเปลี่ยนแปลงชีวิตผู้คนแน่นอน